คำว่า อนัตตาเนี่ย มันคืออะไร คำว่าอนัตตา มันมีความหมาย ว่ายังไง คำว่าอนัตตานี่ชาวพุทธบางทีก็ ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่มาก คำว่าอนัตตานี้ให้เราเข้าใจว่า มันเป็นคำปฏิเสธ ของคำว่า อัตตา อนัตตาเนี่ยเป็นคำปฏิเสธของคำว่า อัตตา ถ้าเราจับประเด็นตัวนี้ได้เนี่ย เราจะเข้าใจความหมายของว่า อนัตตา ได้ถูกต้อง อนัตตาคือไม่มีตัวตนที่แท้จริง ส่วนอัตตาคือมีตัวตนที่แท้จริง อนัตตานี่จึงเป็นคำปฏิเสธคำว่าอัตตา เราจะเข้าใจคำว่าอนัตตาได้เราต้อง มารู้จักคำว่าอัตตาก่อน ว่าอัตตาเนี่ยคำนี้เนี่ย มันมีความหมายว่ายังไง คำว่าอัตตาเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ ตั้งอยู่ ถาวรมั่นคง คำว่าตาเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอยู่ตั้งอยู่ถาวรมั่นคงโดยตัวมันเอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาหรือเหตุปัจจัยใดๆมันตั้งอยู่ยังไงก็ตั้งอย่างนั้นแหละคำว่าตาเนี่ย แล้วก็อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของตนเป็นตนอย่างเต็มที่ คำว่าตาคือสิ่งที่ถาวรมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยและกาลเวลา มีอำนาจในตน อย่างเช่น สมมติว่าถ้ามีอัตตาตัวตนอย่างเช่น คนคนนั้นก็ต้อง ถาวรมั่นคง ตายไม่เป็น จะว่าเป็นกี่กัปก็ตามกี่ล้านอสงไขยก็อยู่งั้นแหละไม่เปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างหน้าตา และอยู่ในบังคับบัญชาของตนคือคงทนยั่งยืนถาวรมีอัตตาที่แท้จริงไม่บุบสลายตายไม่เป็นพูดง่ายๆคงที่เสถียร อัตตานี่คือความเป็นใหญ่ความคงที่ความเสถียรความไม่เปลี่ยนแปลง มีอำนาจในตนเป็นอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตลอดกาลนานไม่มีอะไรทำให้เปลี่ยนแปลงไปได้เรียกว่าอัตตา แต่อัตตาอัตตาเนี่ย คำว่าอัตตาเนี่ยมันไม่มี คือมันไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม อัตตาดังที่ว่ามาเนี่ย มันไม่มี จะเป็นรูปธรรมก็ไม่มีนามธรรมก็ไม่มี เป็นสังขารที่มีใจครองก็ไม่มีไม่มีเจ้าของก็ไม่มีคืออัตตาเนี่ยไม่มีในที่ใดๆเลย รูปที่เป็นอัตตาก็ไม่มี นามธรรมที่เป็นอัตตาก็ไม่มี สังขารทั้งหลายที่เป็นอัตตาก็ไม่มี เพราะนั้นพระเจ้าจึงตรัสคำว่าอนัตตาคือไม่มีตัวตนที่แท้จริง อนัตตาเนี่ยมันจะเป็นคำปฏิเสธนะเป็นคำปฏิเสธคำว่าอัตตา นี่ให้เราเข้าใจอย่างนี้ แล้วอนัตตามันมีความหมายยังไง นอกจากปฏิเสธอัตตาแล้วมันมีลักษณะอยู่ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในอนัตตลักษณสูตรนะลักษณะของอนัตตา ลักษณะของอนัตตาคือหนึ่งมันไม่เที่ยง ลักษณะของอนัตตาข้อที่หนึ่งมันไม่เที่ยง สอง มันเป็นทุกข์ สาม มันไม่สามารถที่ จะบังคับบัญชาให้เป็นไปตามอำนาจของตนได้ สามอย่างนี้เป็นคุณสมบัติของอนัตตา สิ่งนั้นไม่เที่ยงจึงเรียกว่าเป็นอนัตตาสิ่งนั้นเป็นทุกข์จึงเรียกว่าเป็นอนัตตาสิ่งนั้นไม่สามารถบังคับบัญชาได้ จึงเรียกว่าเป็นอนัตตา เพราะนั้นการประกาศอนัตตาคือพระเจ้าประกาศและอนัตตาให้สัตว์ทั้งหลายได้ทราบเนี่ยประกาศลักษณะสามคือว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในอำนาจของเราได้ นี่คือคุณสมบัติของอนัตตา อย่างเช่นรูปธรรมอันเป็นตัวเรานั่งอยู่เนี่ยมนุษย์ ตัวเราก็เป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนที่แท้จริงเพราะว่าตัวที่นั่งอยู่นี้ก็ไม่เที่ยง มันเกิดมาโตมาจนเท่านี้อีกหน่อยมันจะเหี่ยวลงเหี่ยวลงแก่เก็บตาย ดินไปสู่ดินน้ำไปสู่น้ำลมก็ระเหยไปไฟก็ดับเป็นผุยผงไปพวกธาตุดิน เกิดชาติหน้าก็ได้ตัวตนใหม่แล้วก็ตายไปอีกเกิดชาติหน้าได้ตัวตนใหม่ก็ตายไปอีกไม่เหมือนกันสักที นั้นรูปธรรมเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันไม่เที่ยงจึงเป็นอนัตตา มันเป็นทุกข์จึงเป็นอนัตตา มันไม่สามารถบังคับได้จึงเป็นอนัตตา คือไม่สามารถเอาไว้ในอำนาจของเราได้อย่างที่เราบอกว่า เธอจงอย่าแก่ก็ทำไม่ได้เธอจงอย่าตายก็ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ขาดเหตุก็ดับ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดไม่สามารถบังคับให้อยู่ในอำนาจได้ก็เป็นอนัตตา นี่ความหมายของอนัตตา นามธรรมก็เหมือนกัน อย่างเช่นเวทนามันเกิดขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่าง ทุกขเวทนาเนี่ยก็เป็นอนัตตาสุขเวทนาก็เป็นอนัตตา สัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นอนัตตา ยกตัวอย่างเวทนาเนี่ยง่ายๆมันเข้าใจง่ายอย่างเช่นทุกขเวทนา เป็นอนัตตา อย่างเช่นเรานั่งอยู่ใช่ไหมมียุงมากัด เมื่อยุงมากัดก็เดี๋ยวคันแล้วก็เกิดทุกข์ขึ้นมาตรงยุงกัดเนี่ยเกิดเป็นทุกข์ร้อนขึ้นมา ทุกข์ตอนนั้นน่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราเห็นว่าแป๊บเดียวมันก็หายคันหายเจ็บนั่นแหละมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ทุกข์ตอนนั้นมันก็เป็นทุกข์ในตัว แล้วทุกข์นั้นเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ เราบอกอย่าคันนะมันก็คันอย่าเจ็บแล้วมันก็เจ็บเห็นไหม ทุกข์น่ะเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างเช่นยุงมันกัดปั๊บ เพราะผัสสะนั่นเองจึงเกิดให้เกิดทุกข์ ยุงกัดเป็นผัสสะทุกข์จึงเกิด เราไม่ได้สั่งว่าอ้าวยุงกัดเธอแล้วเธอจึงปวดนะเราไม่ได้สั่งนะความปวดมันเกิดขึ้นเองมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เนี่ยมันเป็นอนัตตาเพราะเราไม่ได้ควบคุมมัน ถึงมันปวดแล้วเราจะสั่งว่าจงหายเดี๋ยวนี้มันก็ไม่หาย หรือว่าจงปวดไปถึงอีก3 วันมันก็ไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย เมื่อยุงกัด เกิดผัสสะขึ้นใช่ไหมล่ะก็เกิดทุกเวทนาขึ้น ทุกข์ก็เกิดขึ้นเองแล้วก็ค่อยหายไปเองโดยที่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับทุกข์นั้นเลย นั้นทุกข์ตอนนั้นน่ะมันไม่เที่ยง ทุกข์ตอนนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์ตอนนั้น เราไม่มีอำนาจไปบริหารมันได้เลยไม่สามารถที่จะได้ดั่งใจว่าทุกข์จงเป็นเช่นนั้นเถิดอย่าได้เป็นนี้เลยไม่ใช่ มันเกิดเพราะผัสสะเป็นเหตุเป็นปัจจัยขาดเหตุมันก็ดับ ไอ้ทุกเวทนานั้นก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะอะไรเพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันเป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้ตามความปรารถนาในทุกข์นั้น นั้นเราจึงได้ความหมายว่าอนัตตานี่ไม่ใช่ไม่มีนะ บางทีชาวพุทธ มัน ไปเข้าใจผิดกับคำว่าสุญญตาคือว่าง <laughs> บางทีเราเข้าใจว่า อนัตตาบางคนเข้าใจว่ามันว่างไปเลยมันศูนย์ไปเลยมันโหวงเหวงเหมือนกับสุญญากาศไม่บางคนเข้าใจงั้นนะว่าไม่ใช่ตัวตน เราต้องเข้าใจว่า อนัตตาเนี่ย มันเป็นคำปฏิเสธคำว่าอัตตาเพราะอัตตาไม่มีจริงเข้าใจอย่างนี้ เพราะนั้นอนัตตานี่ไม่ใช่ความว่างนะ ไม่ใช่สุญญตานะอนัตตา ก็คือ มันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี อนัตตามีนะเช่นร่างกายเรานั่งอยู่มีนะมี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีแต่มันเป็นอนัตตาเพราะอะไร ที่ท่านว่าเป็นอนัตตาเพราะท่านปฏิเสธคำว่าอัตตา นั้นอนัตตาจึงมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี มีอยู่แบบไม่เที่ยง จึงเรียกว่าเป็นอนัตตามีอยู่แบบเป็นทุกข์ มีอยู่แบบควบคุมมันไม่ได้การที่มันไม่เที่ยง การที่มันเป็นทุกข์การที่ควบคุมมันไม่ได้ มันมีเหตุมันก็เกิดขาดเหตุก็ดับไม่อยู่หน้าของเรา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ได้ดังความปรารถนาของเรานะนี่เป็นลักษณะของอนัตตา การประกาศให้สัตว์โลกได้รู้คำว่าอนัตตาเนี่ยพระเจ้าจึงประกาศว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ควบคุมไม่ได้ ลักษณะสามอย่างนี้คือลักษณะของอนัตตาที่แท้จริง เพราะนั้นเมื่อเราพูดถึงไม่เที่ยง พูดคำว่าอนิจจังก็เชื่อว่าเราได้ประกาศอนัตตาไปแล้ว เพราะอนิจจังมันเป็นลักษณะของอนัตตาเราพูดคำว่าทุกข์ก็เชื่อว่าเราได้ประกาศอนัตตาไปแล้ว เราพูดว่าไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ก็เชื่อว่าได้ประกาศอนัตตาไปแล้ว เราพูดว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็เชื่อได้ประกาศการไม่ได้ดั่งใจตามความปรารถนาไปแล้ว ถ้าเราพูดคำว่าอนัตตาคำเดียวเนี่ย ก็เท่ากับเราได้ประกาศคำว่าอนิจจังทุกขังและไม่สามารถได้ดังความปรารถนา ของเรา คือควบคุมมันไม่ได้ไปแล้ว นั้นชาวพุทธต้อง เข้าใจให้ถูกนะว่าอนัตตาไม่ใช่ว่าว่างหรือศูนย์ หรืออะไรที่มันโหวงเหวงไปไม่ใช่งั้น อนัตตาเป็นคำปฏิเสธคำว่าอัตตา นั้นอนัตตาจึงมีอยู่แบบไม่เที่ยงมีอยู่แบบเป็นทุกข์มีอยู่แบบควบคุมไม่ได้ จึงเรียกว่าอนัตตาในทางพระพุทธศาสนาตรงกับคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า